อย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิดไม่น่ากลัวแค่ไข่แช่น้ำ อืมเอาละ เนื่องในโอกาสปีใหม่ ทองดีจะขออวยพรให้ทุกๆคน มีความสุขคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาอ้าวดื่ม ไม่ใช่ เด็กๆพี่ทองดีเตรียมอุปกรณ์มาเรียบร้อยละนี่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาแช่ไข่กัน อันเนี้ยเป็นไข่เอาไว้แช่มีน้ำมีแก้วอืมเท่าที่ดูนะ จากรูปเนี่ย มันแช่แล้วมันก็จะฟักออกมาเป็นตัว มีทั้งไดโนเสาร์นะเนี่ยไดโนเสาร์ก็มี นกก็มีอืมเดี๋ยวมาดูกันอืมมาเลย นี่นี่นี่กล่องนี้เป็นไดโนเสาร์อืม ส่วนอันนี้พิเศษสุดไม่ใช่ไดโนเสาร์เป็นไดโนสุ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นนกฟลามิงโก้นกฟลามิงโก้เนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้นี่นี่นี่น่ารักไหม เดี๋ยวเราจะทำการแช่ไข่กันแล้วนะอืมเริ่มจากไข่สีฟ้าก่อนอืมแช่เลยนะอืม กดลงไปเลย อ่ะวางวันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำกระนองลอยกระทง <laughs> ต้องไม่ให้มันลอยเราต้องกดให้มันจมกดลงไปอืมนี่ไง อืมกดค้างไว้แป๊บหนึ่ง ให้น้ำมันเข้าไปอ่ะ จมละอืมทีนี้ ทีนี้สาเหตุนะครับที่ไข่มันจมน้ำเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม ก็เพราะมันว่ายน้ำไม่เป็นไง <laughs> ไม่ใช่ เพราะว่าที่ไข่เนี่ยมันจะมีรูอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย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 กดลงไปนะน้ำมันจะเข้าไปให้โดนตัวไดโนเสาร์อ่ะมันจะพองออกมา อ่ะเอาฟองเนี่ยแช่ไปด้วยกันเลยนะ เดี๋ยวพี่ทองดีจะกดให้ดูอืมเนี่ยมันจะมีฟองอากาศปุ๊ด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 ออกมาเห็นไหมอืม อืมอ่า จมลงไป อาละเนี่ย ได้ละไข่ไดโนเสาร์สองฟอง นกฟลามิงโก้สีชมพูสวยเลย ลงไป อ่ะจมลงไปนี่ จมไปซะอืม อ้าวจมยังอืม อืมอาละนี่ไงฟองอากาศ เรียบร้อยอืมอืมอืมสะบัดน้ำก่อน ทีนี้เขาก็บอกว่าให้เรา ทิ้งเอาไว้อย่างนี้ หนึ่งวันหนึ่งคืนโอเคถ้าอย่างนั้น นอนรอเลย อืมอ่าไม่เอาไม่นั่งเฝ้าดีกว่าไปหาอย่างอื่นทำดีกว่า เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันใหม่นะครับเด็กๆว่ามันออกมาหน้าตาเป็นยังไงโอเค ไหนขอแวะมาดูหน่อยโอ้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 ยดูนี่ดูนี่อืม มันเริ่มแตกออกมาละนี่เห็นไหม <laughs> มันเริ่มแตกออกมาแล้วร้าวแล้วร้าวแล้ว <laughs> ไหนดูเซ ไหนดูเซ มันจะโผล่แล้วมันจะโผล่แล้วจะฟักแล้ว <laughs> โอ้โห แล้วฝั่งนี้ล่ะเป็นไงบ้าง ดูหน่อยนี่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 ดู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 สีฟ้ามันเริ่มร้าวละร้าวละร้าว <laughs> อืมคงจะใกล้แล้วล่ะอืม อุ้ยอุ้ยอุ้ยเด็กๆดูดูดู ไข่มันแตกแล้วอ่ะนี่ไง <laughs> ตัวมันสีฟ้าไว้ <laughs> ผอมเชียว อ่ะดูนกฟลามิงโก้นี่โอ้โหไข่แตกเลยโอ้ดูมันดูมันอืมตัวสีชมพูอ้วนเลยอ่ะโอ้ตัวนี้ <laughs> ล่าท้าผี <laughs> เด็กๆเดี๋ยวเราไปแอบส่องดูว่าไข่มันออกมาหรือยังมาตามมา นี่ไงนกมันออกมาทั้งตัวละอู้ ไปดูไดโนเสาร์บ้างสิ นี่ไงเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย เอาลุงแฟรงค์มาทำอะไรเนี่ย
ก็มาเฝ้าอ่ะอยากดูไข่อ่ะดูสิว่ามันเป็นยังไงอ่ะทองดีอ่ะไปนอนเถอะเดี๋ยวลุงเฝ้าเองคืนเนี้ย <laughs> อยู่มืดๆแบบเนี้ยลุงชอบ <laughs>
เอาละเดี๋ยวพี่ทองดีจะทำการล้วงมันขึ้นมาแล้วนะ ล้วงแล้วนะ อ๋อเดี๋ยวแขนเสื้อเปียก อืมดูไดโนเสาร์ เอ๊ะทำไมมันผอมอย่างเงี้ย โอ้ย <laughs> กินน้อยเหรอเนี่ย อ๋อตัวเหี่ยวเลย เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ยเด็กๆยืดยืดสงสัยมันไม่ดูดน้ำมาตัวเนี้ยไม่ยอมกินหรือไงเนี่ย ฮะปากเป็นอะไรเนี่ยอ้าปากสิอ้าปาก นี่อีกตัว <laughs> มันทำท่าอะไรเนี่ย อุ้ยเด็กๆ <laughs> ตัวนี้มันมีตะเปียวด้วยเนี่ย <laughs> ทำอะไรเนี่ย มีตะเปียวด้วยอ่ะ <laughs> อะไรเนี่ยตัวเนี้ย อ๋อตัวผู้ มานกฟลามิงโก้ <laughs> ดูสิ หัวห้อยเชียว <laughs> โอ้โห สายหัวใหญ่เลยดูสิ <laughs> นกฟลามิงโก้ตัวลื่นๆมากเลย ตัวนี้กินน้ำเข้าไปเต็มที่เลยเนี่ย หางเหิงเนี่ยอะไรเนี่ย นี่ขาหรือหางเนี่ย บวมเกิน <laughs> ดูหัวห้อยเลยเนี่ย อืมอืมอืม <laughs> เย้ มันหยะแหยงมากเลยเด็กๆตัวนี้ อ่านละครับเด็กๆ หลังจากแช่น้ำมาหนึ่งคืนเราก็ได้เนี่ย มันแยะๆมากเลย นกฟลามิงโก้และก็ไดโนเสาร์ ติดมือด้วย เพราะฉะนั้นนะครับ พี่ทองดีก็ต้องขอเตือนเด็กๆอย่างที่ทุกคลิปได้เตือน เล่นของเล่นนะ เด็กๆควรจะอ่านคู่มือและวิธีการเล่นให้ละเอียดก่อน อย่าเล่นอะไรพิเรนเกินไปอาจเป็นอันตรายได้ เล่นเสร็จแล้ว ล้างมือให้สะอาดทุกครั้งด้วยสบู่นะอืมและเนี่ยถ้าของเล่นอย่างนี้นะครับ เล่นเสร็จแล้วนะ ทิ้งเลย อย่าเก็บไว้นะครับ เอาไปทิ้งเลย เพราะเนี่ยมันติดมือออกมาเนี่ย ถ้าเราไปจับอะไรกินอาจจะเป็นอันตราย โอเคครับ ซื้อมาเล่นให้ดูละอืม และคราวหน้าพี่ทองดีจะไปหาของเล่นสนุกๆมาเล่นให้เด็กๆดูอีกนะครับ คราวนี้ไปละ เดี๋ยวเอาไอ้นี่ไปทิ้งก่อน สวัสดีครับเด็กๆทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ อืม บาย บาย อืม